ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ Lampang นะคะ วันนี้ลูกค้า ซี อาร์ วี ค่ะ ต้องการเปลี่ยนฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มปลอดนะคะ เนื้อเงานะคะ ก็เลยแนะนำเป็นตัว Hi-Kool นะคะ ตัวนี้จะเป็น Hi-Kool จากอเมริกานะคะ ตัวนี้จะเย็นกว่าคุ้มกว่าทนกว่านะคะ รับประกันให้เจ็ดปีนะคะ อ่า ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ อาร์ สามสิบห้า เอช ซี สีชาค่ะ ลดความร้อนแผ่นหน้าเนี่ยค่ะ ติดเป็นเบอร์นี้นะคะ การมองเห็นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ลดความร้อนจากแสงแดดได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ในส่วนรอบคันลูกค้าเลือกเป็น อาร์ หกสิบ Max สีชาปลอดค่ะ ตัวนี้เองลดความร้อนได้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มที่มีความเงาอยู่ในตัวนะคะ ป้องกันรังสี ยู วี ได้อยู่แล้วนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มที่เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเวลากระจกแตกอะค่ะ จะช่วยยึดตัวกระจกไม่ให้แตกกระจายด้วยนะคะ สีตัวนี้ข้างนอกมันก็จะดูมืดนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ แต่พอภายในปุ๊บเนี่ยจะดูสว่างค่ะ เปิดรถไม่ได้นะคะ ตอนนี้ <laughs> เขาล็อกไปแล้วนะคะ อ่า นี่ เดี๋ยวเอากุญแจอยู่ฝั่งนี้นะคะ คลายล็อกให้นะคะ นี่จากข้างในนะคะ ก็จะดูสว่างนะคะ สว่างเลยนะคะ สนใจเลือกติดฟิล์มก็แวะมาที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ได้นะคะ มีฟิล์มทุกอย่างให้คุณได้เลือกสรรนะคะ แล้วแต่จะเลือกได้เลยนะคะ ที่ร้านก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ